ทุ่งตะโกวิทยาครับ
ที่โรงแรมมรกตทวิน
ที่ปฏิมีไหมครับ
อำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรนางพันทิพย์เอี้ยวสกุลประธานชมรม
ปฏิไม่มีนะครับอาจจะได้ ใจ
STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชุมพรให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต
ในวันนี้ในครั้งนี้นะครับทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามด้วยผมครับส่งในแวดวงการสงฆ์แวดวงการ
สำนักงานปปช.
ร่วมในฐานะที่เป็นลูกหลานที่เป็นชุมพรเป็นคนไทย
ประจำจังหวัดชุมพรกิจกรรมการเชื่อมโยงเครือข่ายเยาวชนพร้อมให้ความรู้โดยเป็นวิทยากรการบรรยายหัวข้อ
พอเป็นครับ ครับ
การขับเคลื่อนแนวคิดโมเดล STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต ที่ประยุกต์หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตให้กับนักเรียนในจังหวัดชุมพรที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ โดยได้รับเกียรติจากนางสาวดารัณ เจริญวงศ์ นักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดชุมพร มาเป็นวิทยากรในการบรรยายหัวข้อ การผลิตสื่อสร้างสรรค์เพื่อร่วมสร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริต
ที่มีคนเข้าถึงมากที่สุดเมื่อเทียบกับสื่อออนไลน์อื่นๆเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะให้สารเราเนี่ยมีคนเข้าถึงเยอะๆเราอาจจะเลือกช่องทาง
พร้อมกับนายธนากร จิตอภิญญากุล นายช่างไฟฟ้าชำนาญงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพร
Facebook ก็ได้
วิทยากรบรรยายหัวข้อ การผลิตสื่อสร้างสรรค์เพื่อร่วมสร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริต และแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติ การผลิตสื่อสร้างสรรค์เพื่อร่วมสร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริต
ถึงเรื่อง